โอ้ยเศร้าแม่เศร้าเศร้าเศร้าโอ้ยข่อยข่อยบ่แม่นอีแม่เป่าเด้โอ้ยอย่าดูดนมข่อยโอ้ยโกโก้ อย่าสร้างเหตุนะโอ้ยมันบ่แม่นเด้นี่ เกิดพร้อมกันเด้เนี่ยอย่ามาดูดนมกันเด้อโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าบ่ไหวแล้ว อืมโอ้ยมันบ่แม่นมันบ่แม่นโกโก้ ข่อยบ่มีนมนะโอ้ยกินน้ำแน่กินน้ำแน่ เนี่ยถ้าเป็นแต่แซ่บแต่ว่า หิวจนตาลายคือกันแล้วนี่ ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง นมไผกับบ่สนแล้วจกเบิดนะนี่ดูดเบิดเด้นี่ โอ้ยบ่ไหวแล้วข่อยบ่แม่นแม่เป๋า เกิดพร้อมกันบ่มีนมให้เจ้ากินดอกโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าบ่ไหว โอ้ยสั่งมานายพวกนี้เด้โอ้ยเนาะ โอ้ย กินน้ำแหน่กินน้ำแหน่ใส่ใส่ใส่กินน้ำแหน่นี่หิวตาลายคือกันแล้วนี่ โอ้ยลับลับ กินหิวตาลายคือกันแล้วเนี่ย โอ้บ่สนนะขอขอกินก่อนเด้อนี่ขอกินก่อน นมกิกี้ติ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่มีน้ำก็สิกินดอก ขอสักแป๊บหนึ่งได้กิกี้ อืมบ่ไหวบ่ไหวหิวตาลายอีหลีเนี่ยโอ้ย ข่อยก็บ่ไหวแล้วข่อยหนีเด้อเด้อโอ้ยบ่ไหวแล้วเจ้าพวกเจ้าผีบ้าซะบ่ข่อยบ่มีนมเจ้ากินแล้วสาวโอ้ยพวกผีบ้า เงึดหลาย โอ้ยขอลาแล้วเด้อข่อยบ่ไหวแล้ว